เราใส่กระดาษเสร็จแล้วเราก็ใส่แผ่นเคลือบที่เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็มารีด รีด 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 รีดด้วยไฟ ไฟแรง แล้วก็กดค้างไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ เราจะเคลือบโดยที่ไม่ต้องไปร้านเคลือบนะคะ เราจะใช้เตารีดในการเคลือบ
ให้ลงมา ให้ลงมา
แล้วก็รีดด้วยเตารีดนะคะ แล้วเราก็จะเช็คดูบ่อยๆว่ามันติดเคลือบติดหรือยัง
เดี๋ยวง่ายเรายูทูบเบอร์กู
ตัวนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ
ยูทูบเบอร์ แล้วเป็นยูทูบเบอร์